สปิริตมาสเตอร์ตอนที่ เก้าสิบเอ็ด และตอนที่ เก้าสิบสอง นั่นมันอะไรกันน่ะ <coughs> ใครกันน่ะ ฉีเกอร์ได้โปรดช่วยเขาที ช่วยเขาที ช่วยเขาที เขาเป็นเพื่อนของฉันได้โปรดช่วยเขาที เงียบซะ มิตรภาพงั้นสินะ นายมากับฉัน ฉีเกอร์ แกเป็นใครกัน แกมาจากที่ไหน นี่มันไม่ใช่เรื่องของแก เดี๋ยวฉันจะอาสาส่งแกไปลงนรกเอง ไม่ได้รู้สึกเร้าใจแบบนี้มานานแล้ว ไว้เดี๋ยวฉันจะสนุกกับแกเอง พวกนายถอยไปเถอะ คุณไม่สามารถจัดการกับสถานการณ์แบบนี้ได้หรอกนะ ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของพวกเราเอง นายคือฉีเกอร์จริงๆงั้นเหรอ แต่ว่าตาของฉันตอนนี้มันบอดแล้วล่ะ และฉันก็มองไม่เห็นใครเลย นายคือ แล้วมันจะแตกต่างกันยังไงล่ะ แม้ว่านายจะไม่เคยเห็นฉัน หยุดภาพได้แล้ว ฉันรู้สึกตื่นเต้นมากกับการที่นายกำลังพูดอยู่ตรงนั้น ตายซะ นะ นี่มัน ไอ้เวรเอ้ยโถ่ยฉันไม่สามารถ ถ้าเช่นนั้นเจอนี่หน่อยเป็นไงล่ะ โซ่ระเบิด ฉีเกอร์เจ้าเด็กคนนี้มันแข็งแกร่งขนาดนี้งั้นเหรอ ไม่สิ ถ้าหากว่ามันแข็งแกร่งขนาดนี้ พลังของมันจะต้องถูกเปิดเผยออกตอนทดสอบสปิริตแล้วสิ ใช้พลังของนายเร็วเข้า ว่าไงนะ นายอยากจะช่วยฉันใช่ไหม แก้แค้นแทนฉันที หมายเลขสิบสาม ฉันขอโทษนะ เบต้าผู้นำกลุ่มฮันเดดใจแอนความสามารถโซ่ระเบิด หมายเลขสิบสามผู้นำกลุ่มฮันเดดใจแอนความสามารถเขี้ยวแสงสว่าง โอ้โห น่าสนใจไม่เบานี่ เร็วกว่าเดิมขึ้นเยอะนะแต่ว่ามันก็เหมือนเดิม เกิดอะไรขึ้นน่ะ เจ้าใครอ่ะในที่สุดฉันก็จับแกได้ ตายซะ ไปตายซะ นี่น่ะหรือพลังระดับผู้นำของฮันเดดไจแอนท์เฮ้มันควรจะ เฮ้เป็นไปไม่ได้นะ เจ้าเด็กคนนี้ นี่ฉันกำลังจะตายแล้วงั้นเหรอ เขาอยู่ที่ไหนกัน ณข้างนอกป่าแห่งความมืดคุมาโมโตะอยู่ที่ไหนกันนะ นั่นมันพวกเขานี่นา ถอยไปซะแกว่ายังไงนะ ฮึฉีเกอร์ดูเหมือนว่าฉันจะประเมินแกต่ำไปสินะ แค่นี้งั้นเหรอมันมีมากกว่านี้นี่นา ไซมอนไซมอนเร็วเข้าคนไข้ได้รับบาดเจ็บมากพิษที่ตากำลังจะลามไปทั่วร่างกายแล้วจะต้องรีบระงับเร็วเข้า ไซมอนนายโอเคหรือเปล่าฉีเกอร์นายรู้สึกตัวแล้วงั้นเหรออาการบาดเจ็บเขาดูแย่มากเลยนะทำไมเขาถึงไม่ฟื้นตัวหลังจากออกจากดินแดนแห่งความฝันล่ะเมื่อตอนที่เรากำลังต่อสู้กับเฮลฮาวอยู่นั้นฉันไม่เห็นว่าเขาบาดเจ็บเลยนะบางทีแผลพวกนี้อาจจะไม่ได้เกิดจากดินแดนแห่งความฝันหรือเปล่าหรือจะเป็นคนจากโลกแห่งความเป็นจริงที่ทำกับเขาแบบนี้เจ้าชายเป็นอย่างไรบ้าง ดวงตาที่สวยงามคู่นี้มันกลายเป็นแบบนี้ได้ยังไงกันนะ นี่น่ะมันทำให้ฉันกังวลจริงๆเลยนะคุณไดอาน่ามันจะไม่ดูน่าอึดอัดเกินไปหน่อยหรอกหรือถ้าหากว่าคุณยังทำแบบนี้ต่อเนอะนั่นมันเขานี่นะทำไมสภาพของเขาดูไม่เหมือนกับตอนนั้นเลยทางโรงเรียนได้เป็นห่วงเกี่ยวกับเรื่องนี้มากสิ่งที่เกิดขึ้นกับองค์ชายในครั้งนี้พวกเราจะออกหาสาเหตุอีกครั้งและฉันก็ได้ยินมาว่านายเป็นคนช่วยชีวิตเขางั้นเหรอ เกิดอะไรขึ้นในตอนนั้นกันล่ะ ไม่ไม่ใช่ฉันนะ มันคือตอนที่ฉันพบเขาที่นอกป่าแล้วนะ อย่างนั้นหรอกหรือ น่าสนใจไม่เบาแฮะ คนคนนี้ไม่ได้แกล้งแถมเขายังดูซ่อนใบหน้าอีกคนไว้ด้วยแฮะ ดูเหมือนว่าเราจะต้องตามหาคนที่ช่วยชีวิตเขาเท่านั้น จึงจะรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับเขากัน แม้แต่คุณก็ได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์ในครั้งนี้งั้นเหรอ มันก็แค่บาดแผลเล็กๆน้อยๆน่ะ ไม่ต้องเป็นห่วงฉันหรอก แต่แค่คิดว่าจะรายงานอาณาจักรลักซอว่าเจ้าชายของพวกเขาได้รับบาดเจ็บสาหัสได้อย่างไร แค่คิดก็ปวดหัวแล้วล่ะ ฉันรู้สึกว่าเธอดูแปลกๆนะ คนที่โจมตีไซมอนในครั้งนี้ และคนที่โจมตีทาวชีก่อนหน้านี้ ดูเหมือนว่าจะแตกต่างกันอยู่นะ น่าเสียดายตอนที่ฉันถูกเทพดาบเข้าสิง ฉันมีเพียงแค่สัญชาตญาณที่คลุมเครือเท่านั้น แล้วใครกันล่ะ ที่เป็นคนโจมตีไซมอน เอ๊ะ มันหายไปอีกแล้วแฮะ เช้าวันรุ่งขึ้น ฮิบิคัตฉันได้ยินมาว่าไซมอนรู้สึกตัวงั้นเหรอเมื่อคืนน่ะ แล้วตอนนี้อาการของเขาเป็นยังไงบ้าง ดวงตาของเขาตอนนี้สึกกร่อนจากสารพิษที่เราไม่รู้จัก และเส้นประสาทในดวงตาของเขามีเนื้อที่ตายแล้ว และมีแนวโน้มว่ามันจะแพร่กระจายไปยังกะโหลกและอวัยวะภายในน่ะ อะไรกันดวงตาของเขา จริงสิพลังสปิริตของนายคืออะไรงั้นเหรอ อ๋อ ฉันมีสายตาที่ค่อนข้างดีน่ะ ถ้าเป็นอย่างนั้นความสามารถของเขา ถ้าเขาสูญเสียพลังไป เขาจะถูกส่งตัวออกจากเกาะด้วยไหมอ่ะ ทำไมนายถึงได้สนใจในความสามารถของเขาในตอนที่เขากำลังจะตายล่ะ นี่บอกมาเถอะนะฉันซีเรียสนะ
ณตอนนี้ขออนุญาตประชาสัมพันธ์สติกเกอร์ไลน์ช่องนะครับ มี สอง เวอร์ชันก็คือเวอร์ชันมีตัวหนังสือกับไม่มีตัวหนังสือสำหรับใครที่สนใจนะครับ สามารถเลือกซื้อได้ที่ใต้ description นี้นะครับ ผมแปะลิงก์ไว้ให้ละ
เอาตอนนี้ไซมอนพระเอกหนุ่มเจ้าชายของเรานะครับ จะสูญเสียดวงตาซะแล้ว แต่ไม่รู้ว่าพระเอกของเราจะช่วยไซมอนยังไงนะครับ แต่ผมเชื่อว่าไซมอนจะกลับมาได้นะครับ เพราะว่าเขาเป็นตัวละครหลักนะครับ ไม่ใช่ตัวละครใช้แล้วทิ้งนะครับ เพราะงั้นเขาจะไม่สูญเสียดวงตาอย่างแน่นอน แต่เหตุการณ์ที่เขาจะไม่สูญเสียดวงตานั้นจะเป็นยังไง เดี๋ยวเรามาติดตามกันอีกทีในสัปดาห์หน้านะครับ ส่วนสำหรับสัปดาห์นี้นะครับก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่ครับสำหรับเรื่องนี้ไม่ต้องห่วงนะครับ มี สองร้อย กว่าตอนได้ครับตอนนี้เราเพิ่งเดินทางมายังไม่ถึงร้อยตอนเลยนะครับ ถ้ายังไงก็ยาวๆไปเรื่อยๆนะครับ ถ้ายังมีคนติดตามกันอยู่ ไว้เจอกันอีกทีเรื่องนี้อาทิตย์หน้าครับ สวัสดีครับ